สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะ มาคุยในเรื่องของขั้นตอนการติดตั้งสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ หรือขั้นตอนการก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับเผื่อผู้ที่สนใจที่จะก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียม จะได้รู้ขั้นตอนการทำงานนะครับ ว่าทำอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็วาง step งานได้ถูกนะครับขั้นตอนแรกนะครับคือการ clearing พื้นที่นะครับ การ clearing พื้นที่ต้อง clearing ให้ได้ระดับศูนย์ศูนย์นะครับ จะถมดินจะเกลี่ยดินยังไงก็แล้วแต่ต้องได้ระดับศูนย์ศูนย์และทำการบดอัดโดยใช้ไดนาแพ็กนะครับ สิบ ตันขึ้นไป นะครับ เข้ามาบดในชั้นดินเดิมด้วยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปหลังจาก clearing เสร็จก็คือในเรื่องของการตีผังสนาม ตีผังสนามให้ได้ฉากนะครับ ให้ได้ระยะตามที่กำหนดอย่างเช่นขนาด สามสิบคูณห้าสิบ ก็ตีให้ได้ขนาดตาม สามสิบคูณห้าสิบ เลยนะครับหลังจากตีผังเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะดำเนินการกำหนดจุดปักเสาไฟและดำเนินการปักเสาไฟฟ้าคอนกรีตนะครับ ล้อมรอบสนามนะครับ ซึ่งเสาไฟฟ้าคอนกรีตที่จะปักล้อมรอบสนาม ต้องมีระยะห่างจากสนามอย่างน้อย สิบสอง เซนนะครับ เพื่อไม่ให้เสาคอนกรีตเข้ามาในสนามนะครับ หรือติดสนามเกินไปนะครับ เมื่อปักเสาเสร็จแล้วนะครับ ก็ดำเนินการขุดร่องนะครับ เพื่อวางระบบระบายน้ำและวางท่อนีโอเดนนะครับ วางท่อน้ำใต้ดิน ท่อนีโอเดนที่เป็นรูพุนนะครับวางใต้ดินนะครับ นะเมื่อวางท่อแนวก้างปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะวางแนวยาวตามสนามนะครับ แล้วก็มีแนวก้างปลาเนี่ยทุกระยะ สี่ เมตรนะครับ ยื่นเข้าไปในสนามนะครับ หลังจากวางท่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำหินนะครับ หินหนึ่งหรือหินสองเข้ามากบร่องท่อทั้งหมด เมื่อดำเนินการกบร่องท่อทั้งหมดแล้วเนี่ยครับ เราก็จะดำเนินการเทคันหินหรือวางคันหินนะครับ ล้อมรอบสนามนะครับ ถ้าวิธีการเทก็จะเป็นแบบของบริษัททีมเทิร์ฟนะครับ ที่เป็นคันหินเทคโนโลยีแบบเจาะรูนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคันหินสำเร็จก็จะไม่มีรูนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ แต่การระบายน้ำก็จะต่างกันบ้างเล็กน้อยครับ เมื่อเราวางคันหินเสร็จแล้วนะครับ ล้อมรอบนะครับ อาจจะต้องเว้นทางเข้าไว้หน่อยนะครับ เราก็จะนำหินหนึ่งหรือหินสองเข้ามาเกลี่ยทั่วพื้นที่นะครับในสนามขนาด สามสิบ ห้าสิบ ก็เกลี่ยทั้งพื้นที่เลยนะครับ พอเกลี่ยเข้าไปทั้งหมดแล้วให้ได้ระดับตามที่ต้องการนะครับ อย่าสูงเกินนะครับ สูงเกินก็จะปรับพื้นยากนิดหนึ่ง เมื่อลงหินหนึ่งหรือหินสองเสร็จแล้วก็ให้ทำการลงหินเกล็ดต่อเลยครับ ลงหินเกล็ดหรือหินสามทับแปดนะครับ ให้ทั่วบริเวณสนามนะครับ ความหนาก็ประมาณห้าเซนนะครับ พอลงเสร็จแล้วนะครับ ก็นำไดนาแพ็กนะครับสิบตันขึ้นไปนะครับ มาบดอัดทั่วพื้นที่นะครับ แล้วทำการดึงเชือกหาระดับอีกทีนึงครับ ดึงเชือกใยแมงมุมนะครับ อย่างที่เราดึงนะครับจาก center แล้วก็ดึงเข้าขอบกันหินนะครับ แล้วปรับหินเกล็ดไล่ระดับตามเชือกนะครับ เมื่อปรับหินเกล็ดได้เรียบได้ไล่ระดับตามเชือกแล้ว ให้เคลือบด้วยหินฝุ่นอีกทีหนึ่งครับ เมื่อเคลือบด้วยหินฝุ่นแล้วนะครับ เรียบแล้วนะครับ เราจะทำการสเปรย์น้ำและตบอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนปูหญ้า มั่นใจแล้วว่าพื้นเราเรียบนะครับ เราก็จะดำเนินการปูหญ้าเทียมนะครับ ปูหญ้าก็จะมีขั้นตอนนะครับ ปูหญ้าเทียมต่อกาวนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดเส้นสนาม แล้วก็โรยทราย แล้วก็โรยเม็ดยาง เมื่อโรยทรายระดับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เซนนะครับ โรยเม็ดยางก็อยู่ที่ สอง เซนถึง สองจุดห้า เซนนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกการให้สนามนุ่มนวลแบบไหนนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เมื่อสนามเสร็จเราก็ทำการติดตั้งตะข่าย และระบบไฟฟ้าส่องสว่าง โกและประตูทางเข้านะครับ ก็เพียงเท่านี้สนามก็จะเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ สามารถเตะได้เลยนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มีคำถามอะไรสงสัยอะไรก็แจ้งเข้ามานะครับ ปรึกษากันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ